คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเตือนประชาชนรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายระวังเรื่องของการรับเงินเพราะตอนนี้พบว่ามีแบงก์ปลอมออกมาระบาดในหลายพื้นที่ของประเทศไทยครับในเรื่องนี้ล่าสุดทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยออกประกาศเตือนนะครับว่าตอนนี้ไปพบแบงก์ปลอมระบาดครับเช่นที่จังหวัดอุบลราชธานีไปเจอแบงก์ปลอมแบบแบงก์100 บาทถูกนำไปซื้อข้าวของในพื้นที่ทางใต้หาดใหญ่ก็เจอเหมือนกันเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้ารับแบงก์ปลอมมาก็ตกเป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกันครับทั้งนี้เลยขอฝากเตือนให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนต้องระวังในการรับเงินนะครับให้สังเกตและตรวจสอบก่อนรับเงินทุกครั้งก่อนจะทอนเงินทุกครั้งแล้วก็ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับลองพลิกเอียงดูสังเกตดูที่ลายดอกไม้สีทองแล้วก็แถบนะฮะสีบนแบงค์เนี่ยถ้าเกิดว่าเอียงดูมันจะกลิ้งได้มันจะเปลี่ยนสีได้อันนี้เป็นของจริงนี่แบบนี้ถ้าพลิกดูแล้วมันไม่เป็นแบบนี้มันคือแบงค์ปลอมระวังนะฮะแล้วก็อย่าไปรับเงินมานะครับ มาดูกันต่อที่เรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำตาลกันหน่อยครับล่าสุดทางด้านของนายจรัสชินธรรมมิตรประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของราคาน้ำตาลตลาดโลกแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นครับแล้วก็ทำสถิติสูงสุดในรอบ 11 ปีเนื่องจากว่าสภาพอากาศครับทำให้ผลผลิตออกมาสู่ตลาดลดลงราคาก็เลยแพงขึ้นครับในส่วนของการจัดเก็บภาษีความหวานแบบอัตราก้าวหน้าก็ส่งผลให้ผู้ผลิตเครื่องดื่มที่มีรสหวานต้องปรับสูตรให้ลดความหวานลงครับทำให้ตอนนี้คำสั่งซื้อน้ำตาลลดลงตามไปด้วยทางโรงงานน้ำตาลเองก็เลยต้องมีการปรับกลยุทธ์หันไปจับกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพล่าสุดมีการผลิตน้ำตาลชื่อว่า Low GI ขึ้นมาเพราะว่ามีดัชนีน้ำตาลต่ำแล้วก็ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคและถือว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ